สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการเจรจาต่อรอง ซึ่งผมว่าทุกคนต้องเคยเจอการเจรจาต่อรองไม่ว่าจะเป็นการต่อรองราคาการขอขึ้นเงินเดือน หรือการเจรจาทางธุรกิจวันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคสำคัญที่จะช่วยให้คุณเป็นนักเจรจาที่เก่งขึ้น ก่อนการเจรจาคุณต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน เช่น คุณต้องการอะไร และคุณยอมรับเงื่อนไขอะไรได้บ้าง ข้อมูลคืออาวุธสำคัญในการเจรจาถ้าคุณรู้ว่า ราคาตลาดเป็นอย่างไร หรือข้อเสนอของคู่เจรจาเป็นอย่างไร คุณจะสามารถเจรจาได้อย่างมั่นใจมากขึ้น สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกรณีการเจรจาต่อรอง ซึ่งมี2กรณีมาชมกัน
ขอโทษค่ะพี่เมธาหนูขอใช้เวลาสักครู่ขอคุยเรื่องเงินเดือนหน่อยได้ไหมค่ะ
ได้สิยอมีเรื่องอะไรเหรอ
เงินเดือนค่ะเพราะตลอดปีที่ผ่านมายอช่วยเพิ่มยอดขายของทีมขึ้น 30% และยังช่วยฝึกพนักงานใหม่อีก 5 คนยอคิดว่าผลงานของยอมีมูลค่าเพียงพอที่จะได้รับการพิจารณาปรับเงินเดือนค่ะ
ผลงานของเธอดีจริงๆยอผมเห็นความทุ่มเทของยอนะแต่ตอนนี้บริษัทเองก็มีข้อจำกัดด้านงบประมาณอาจจะยังขึ้นเงินเดือนได้ไม่มาก
ยอเข้าใจค่ะถ้าอย่างนั้นแทนที่จะปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นทั้งหมดตอนนี้ยอขอเสนอตัวเป็นที่ปรึกษาฝึกอบรมให้ทีมใหม่เพื่อช่วยให้พวกเขาเพิ่มยอดขายเร็วขึ้นถ้าพวกเขาทำยอดได้ดียอขอให้บริษัทพิจารณาปรับเงินเดือนของยอตามผลลัพธ์ได้ไหมค่ะ
เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจนะยอถ้าเธอสามารถช่วยให้ทีมใหม่ ทำยอดเพิ่มขึ้นได้อีก 20% ภายใน 3 เดือนผมจะพิจารณาขึ้นเงินเดือนให้ตามที่ตกลงเลย
ดีเลยครับพี่เมธายอจะทำแผนการฝึกอบรมและเรามาติดตามผลกันเป็นระยะนะคะ
ขอบคุณที่คิดถึงประโยชน์ของบริษัทด้วยยอผมมั่นใจว่าเธอทำได้ สุดสัปดาห์นี้เราไปเที่ยวกันเถิดผมอยากไปภูเขาได้สูดอากาศบริสุทธิ์ปีนเขาและกางเต็นท์
แต่ข้าวอยากไปทะเลมากกว่านะอยากเล่นน้ำ
แต่ผมไม่ชอบอากาศร้อนและที่ทะเลคนเยอะไปหน่อย
แต่ข้าวเองก็ไม่อยากเดินขึ้นเขาให้เหนื่อยนะ
งั้นเราลองหาสถานที่ที่มีทั้งภูเขาและน้ำได้ไหม
ฟังดูดีนะมีที่ไหนที่มีทั้งภูเขาและน้ำบ้าง
แล้วเขาใหญ่หลักที่นั่นมีทั้งป่าเขาน้ำตกและลำธารข้าวจะได้เล่นน้ำผมก็ได้เดิน
ฟังดูเข้าท่านะถ้างั้นเราไปเขาใหญ่แล้วตอนเย็นเราไปพักที่รีสอร์ทริมลำธารกันดีไหม
โอเคตกลงผมได้เดินป่าสวนข้าวได้เล่นน้ำในลำธารแถมยังได้บรรยากาศธรรมชาติที่ไม่ร้อนเกินไป
เยี่ยมเลยข้าวก็โอเคกับแผนนี้งั้นเรามาวางแผนเรื่องที่พักกันเถอะ
สรุปการเจรจาต่อรองที่ดีที่สุดไม่ใช่การเอาชนะคู่เจรจาแต่คือการสร้างความเข้าใจร่วมกันหาทางออกที่ทุกฝ่ายพึงพอใจและมองหาผลลัพธ์ที่เกิดประโยชน์ระยะยาวการเจรจาที่ดีต้องอาศัยการฟังที่ลึกซึ้งความยืดหยุ่นและความจริงใจเพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จของการเจรจาไม่ได้วัดจากว่าใครได้มากกว่ากันแต่วัดจากว่าทั้งสองฝ่ายสามารถเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้หรือไม่